มีนนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นบทความรักที่ 20 ประจำเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะคะ ก็ Muay เลือกไพ่ให้คริสตัลยูนิคอร์นนะคะหมายูนิคอร์นค่ะ มาขอดู energy ของชาวราศีมีนหน่อยว่า ในตัวตนความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้แหละนะเดือนกุมภานะคะ ราชาถือดาบค่ะ ราชาถือถ้วยนะคะ โอ้ มีแต่ราชานะคะ เมเจอร์ด้วย ถือเหรียญนะคะ ราชาถือเหรียญ แล้วก็7ดาบ ทำไมล่ะในใจอ่ะ แล้วก็เป็น8เหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็น7เหรียญค่ะ ไม่ว่าความรักนะคะ ดุดัน เข้มข้น แล้วก็หนักแน่นจริงจัง ชัดเจนนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ก็เป็นคนที่ตัดจบในเรื่องปัญหาที่เข้ามายุ่งเรื่องของความรัก เป็นเดือนที่ฉันรักคนของฉันมากนะคะ ทุ่มเทให้นะคะ ทั้งความรักความเมตตาความเอื้ออาทรการดูแลใจใส่แล้วก็ทรัพยากรในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็จะวางแผนทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ถ้ามันมีอุปสรรคในเรื่องของความรักเข้ามานะคะ แล้วก็เดินหน้าเต็มที่เลยที่จะ ทำงานเก็บเงินนะคะ แล้วก็วางแผนในเรื่องของการเงินกับคนรักได้ด้วยนะคะ อาจจะมีแบบว่า ถึงเวลาแล้วฉันอยากมีครอบครัวอะไรประมาณนี้แต่งงานนะคะ มาดูคนที่ชาวราศีมีน มีใจให้นะคะ แล้วแต่สถานะต่างๆเลยนะ The Tower ค่ะ The Hangman นะคะ โอ้ สี่ดาบค่ะ 5เหรียญค่ะ 5ถ้วย และใต้สำรับเป็น Judgment ค่ะ <laughs> คู่ของราศีมีนเนี่ยอาจจะมีเป็นคนที่พึ่งพากับความรักมาตัดจบมานะคะ Energy ก็เหมือนแบบว่าถูกหักหลังนะคะ ถูกหักหลัง ถูกจับผิดได้ ถูกมีเรื่องลับหลังกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ เขาต้องการเงินที่จะช่วยเหลือ support ในตัวตนของเขาได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เขายังรู้สึกสูญเสียเสียดายอะไรอาวรณ์กับ ความรักครั้งเก่าสิ่งเก่าๆอยู่ที่ผ่านมานะคะ ยังตัดจบไม่ได้นะคะ ในตัวตนของเขาว่าถึงแม้ว่า ภายนอกเขาอาจจะให้ชาวราศีมีนสบายใจว่าไม่มีอะไรแต่ภายในใจลึกๆแล้วร้องไห้นะคะยังตัดกับสิ่งนั้นไม่ได้นะคะ เป็นเหมือนแบบว่าวิบากกรรมที่เขาจะต้องผ่านพ้นไปให้ได้นะคะไพ่จัดมินเนี่ยเป็นไพ่ของเวรกรรมนะคะ ก็ยังมีบ่วงของความคิดถึงอยู่ ยังตัดไม่ได้สักทีประมาณนี้นะ Romance Angel จะบอกอะไรบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักชาวมีนนะ New Love ค่ะ ได้แต่งงานแน่นอนนะคะ Wedding ค่ะ Calling in your soulmate นะคะ To Love ค่ะ Trust นะคะใต้สำรับเป็น Release your ex ค่ะ ก็ อาจจะได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ หรือว่าอาจจะได้พบความรักครั้งใหม่นะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่คุณร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้มีการแต่งงานกันแน่นอน เพราะว่าเป็นคู่แท้กันนะคะ เป็นคนที่เหมือนแบบว่าคบกันแล้วนะคะ เชื่อใจกันได้นะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เขาอยากให้ชาวราศีมีนนะคะลืมเรื่องอดีตที่ผ่านพ้นกันมานะคะ ในเรื่องของความรักนะคะมา คำตอบของนางฟ้าจะให้ไกด์ไลน์อะไรบ้างนะคะ กับชาวมีน รีบค่ะ เร่งค่ะอัดลวดไปเลยจ้ะ Reconsider นะคะ If you believe ค่ะ Remain positive นะคะ Are you ready นะคะ Ask for help for others นะคะ แล้วก็ใต้สำรับเป็น <coughs> Romance ค่ะ กากาโลลาลาไม่ใช่นะReconsider เป็นคนเก่าที่จะวนกลับมาหรือว่าคนในอดีตชาตินะคะ ถ้าไม่ใช่คนเก่าในปัจจุบันนะคะ ขอให้คุณนะเชื่อมั่นความรักนะคะ แล้วก็มองความรักเป็นเรื่องบวกๆก็แล้วแต่ energy นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ เขาบอกว่าคุณนะพร้อม นะคะ เขาก็ถามว่าคุณพร้อมแล้วหรือยัง energy ของ romantic feeling นะคะ มาสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับชาวราศีมีนบ้างนะคะ ในเรื่องของความรัก Aries ค่ะ เมษ ไฟโก้นะคะ กัน Capricorn ค่ะ ราศีมังกร ก็มีทั้งธาตุไฟ โอ้ธาตุไฟธาตุดินนะคะก็ธาตุดินมาดินเนาะขอจบชาวราศีมีนในบทความรักแต่เพียงเท่านี้นะคะ น้องดอลล่าสวัสดีทุกคนนะคะ ตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่แล้วนะคะ จะ5 ขวบแล้วนะ ก็น้องก็จะมาสวัสดีทุกคน แล้วก็มาเตือนแม่หมวยด้วยนะคะว่าวันนี้อัดคลิปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ น่ารักมากขนนุ่มนิ่ม เดือนนี้หมวยก็ให้น้องไว้ขนยาวก่อนนะคะ เพราะว่าหนาวน้องหนาวนะคะ ก็ยังไม่อยากจะตัดขนสั้นนะคะรักมากนะคะ ฟัดทุกวันเลยอย่างกระตุ๊กตานะคะ ก็ หมวยดูเป็นแบบโดยรวมทั่วไปนะคะ ดูแบบ general reading อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวราศีมีนบางท่านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ช่อง YouTube อย่าดูเพียงอย่างเดียว มากดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็มากดติดตามกันเยอะๆนะ มาคอมเมนต์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม จะได้มี pop up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะคะ ว่ามูเตทาหลอดใบหมวยหมวยมาแล้วนะคะ แล้วก็ช่อง TikTok ฝากมากด ติดตามแล้วก็มาดูกันเยอะๆนะคะ ไม่มีเวลาไลฟ์สดเลยขอ อนุญาตนะคะ สารภาพผิดนะคะ ดีกันดีกันนะคะ แล้วก็ เดือนมีนา ชาวราศีมีนนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีในเรื่องของความรักนะคะ ก็ ถ้าเขายังเคลียร์ energy เดิมๆของเขาไม่ได้นะคะ ก็อย่าไป จี้ข่าวนะคะ ให้ space พื้นที่ส่วนตัวกันนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของเขามากกว่าไม่เกี่ยวกับชาวราศีมีนนะคะ เราอะคอยดูแลคอย support นะมาถูกทางแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็รักษาสุขภาพนะคะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีค่ะ